สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Idea Varizzar นะคะ ตอนนี้เดียก็ค่อนข้างจะตื่นสายมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงแล้วนะคะ ก็เดียมีแผนจะไปเจอแฟนตอนเย็นนะคะ พากระต่ายหน่อยไปวิ่งเล่น แล้วก็เดี๋ยวเดียจะขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มาทำอาหารกินก่อน แล้วก็ค่อยจะแต่งตัวอาบน้ำออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เดียค่อนข้างตื่นสายนะคะ ก็เลยทำอาหารเช้ารวมกับอาหารเที่ยง รวมกันเลย เดียเป็นคนชอบทานโยเกิร์ตมาก แล้วก็แอปเปิลกับองุ่นไร้เม็ดนะคะ เป็นผลไม้ที่ชอบมาก แล้วก็ถ้าซื้อมาก็คือ อัลฟากระต่ายหน่อยก็กินได้ด้วยนะคะแอปเปิลนะคะ น้องก็ชอบมากเหมือนกัน ส่วนอีกเมนูนะคะ เดียก็ทำเป็นขนมปังแฮมไข่นะคะ เดียชอบทานมากๆเลย ตอนนี้เดียก็เหลือแต่งหน้าทำผมนะคะ เดียเป็นคนชอบแต่งหน้ามาก แล้วก็ชอบทำผมแต่งตัวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็พา น้องกระต่าย น้องอัลฟาค่ะออกมาวิ่งแล้วนะคะ
งงแล้วที่นี่ที่ไหน
พามาวิ่งอยู่มอนะคะ สวนสาธารณะของมอ หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่สวนสาธารณะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นอะไรวะ
ก็คือ สนามกีฬา
สนามกีฬาของมอนะคะ จับสายไว้สิ
โอ้ยทันอยู่แล้วสายนี่ ปล่อยเลยนี่
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมครั้งก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยลูก
ออกมา อ๋อ
<laughs> ไปแล้วเริ่มแล้ว
อีไป
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
กูเกลียดอ่ะ มันนึกถึงตอนนั้น
อดทนเอา พี่มิม
โอ้แอนเต็มที่เลย รู้สึกว่าแอนมากกว่าเดิมอีก
แต่งหน้าด้วยนะคะทุกคน เขากำลังแต่งเหลอแต่งเหลอแต่งเหรอ อุ้ยพี่บิมน่ารักมาก ถ่ายคุณแฟน กับน้องกระต่ายนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ หนึ่งวันของเดียก็มีแค่นี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ มันก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็บางวันก็นอนแต่อยู่ห้อง บางวันก็พาอัลฟาออกมาวิ่งเล่น แล้วก็ออกมาทานข้าวด้านนอกบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวจะไปแมคโครกันต่อนะคะ แล้วก็แฟนจะกลับหอเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เดียด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เดียด้วยเนาะ จะได้มีคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมคโครเลย ตอนนี้เดียก็ให้แฟนพามาแมคโครนะคะ มาซื้อของไปตุนหน่อย ตอนนี้เดียก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะลงไปเอาข้าวที่สั่งมากินนะคะ ทำไมดูขาวขึ้น แล้วก็ คงจะกินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนเลย ไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ทำการบ้าน ตื่นมาก็ทำแบบเดิมๆนะคะ เดีย cleansing face ด้วยแบรนด์ Atomy นะคะ อย่างแรกก็คือใช้ Deep Cleanser นะคะของแบรนด์ Atomy แล้วก็ใช้ Foam Cleanser ของแบรนด์ Atomy เหมือนกันค่ะ แบรนด์เกาหลีนำเข้าไทยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Peeling Gel นะคะ เจลขัดหน้านะคะ แล้วเดียก็ใช้สกินแคร์ของ Snail White หาซื้อได้ตามช็อปเครื่องสำอางทั่วไปเลยนะคะ